โอเคครับ วันนี้ก็สวัสดีทุกคนนะฮะ วันนี้ก็มาอยู่กับรถ Mitsubishi Xpander เอส อี วี นะฮะ ก็ ผมเห็นมาหลาย หลายคอมเมนต์นะครับว่า เฮ้ย รถ มันกินน้ำมัน แน่นอนฮะ มันกินน้ำมันครับ มันกินมากกินน้อยเท่านั้นเอง ขึ้นชื่อว่า เอส อี วี อ่ะ ผมว่ามันก็ต้องประหยัดน้ำมัน วันนี้ผมจะพามา test กันนะครับว่าใช้งานปกติในเมืองในรถติดวันนี้ผมจะวิ่งเส้นรามคำแหงนะฮะ แล้วก็ตัดเข้าศรีนครินทร์ เดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าคำว่ากินน้ำมันนะฮะ กับการใช้งานจริงอ่ะ เขาจะกินมากน้อยแค่ไหน และจะสรุปให้ดูว่าวันนี้เขากิน อัตราการกินน้ำมันของเขาอ่ะ กิน ที่เท่าไหร่ กี่กิโลเมตรต่อลิตร เดี๋ยวมาดูนะครับ ก็พูดถึงเรื่อง feeling กันก่อนดีกว่า ก่อนที่เราจะไปดูค่าอัตราการวัดน้ำมันนะครับของตัวรถนะฮะ ก็ต้องบอกก่อนว่า feeling การขับ คือส่วนตัวผมไม่เคยขับรถ Mitsubishi มาก่อนเลยนะครับ ว่า ไม่เคยขับตัวนี้เลยตัว Xpander เลยว่าเป็นยังไงนะครับ ก็ ต้องบอกก่อนว่าเขา ผมชอบตรงว่าเขานุ่มนะ ผมเป็นคนขับรถ ประมาณความเร็วหนึ่งร้อยกิโลเมตรถึงหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็ ส่วนตัวผมว่า range ประมาณแบบความเร็ว ประมาณนี้กับการใช้ชีวิตนิสัยการขับรถผมอะ ผมว่ารถเขา ใช้ดีนะครับ ตอบโจทย์ด้วยพวงมาลัยเป็นยังไงบ้าง feeling การขับพวงมาลัยนะครับ ก็คือจะแบบ ผมว่าเขาคมไหม มันก็ไม่ได้คมแบบสปอร์ตจ๋านะครับ แต่ก็ผมก็พูดได้ว่า ก็ดีดี ดีเลยนะครับ เลี้ยวแม่นไหม ตามเลนแม่นไหม การหักพวงมาลัยซ้ายขวาแม่นไหม ผมว่าแม่น แม่นมากด้วย ความนุ่มนวลของโช้ค Xpander ผมว่านั่งสบาย นุ่ม นุ่มด้วย ซึ่งถ้าคนเคยใช้ถนนเส้นจริงๆอ่ะ เรียกว่าอะไร ถนนเขามีการเป็นหลุมเป็นบ่อเยอะนะ เส้นหลาม ฝาท่อเยอะต่างๆเยอะมาก ผมก็คิดว่า หลายคนน่าจะรู้จักอยู่แหละ ส่วนตัวผมคิดว่านุ่มครับ แล้วก็ การนั่งในเบาะของเขา สบาย สบายเลย นะครับ แล้วก็นั่งไม่มีเมื่อยนะ เพราะว่ามีที่เท้าแขน วางไว้พอดีเลยนะครับ ทั้งซ้ายและขวา ในองศาที่ วางแขนแบบห้อยแขนลงมาพอดี ศอก เราพักแขนได้พอดีนะครับ โอเคครับ ก็ ขับใช้งานมาสักระยะหนึ่งแล้วนะฮะ ส่วนตัวผมชอบไหม ผมชอบนะ ผมชอบเขาตรงที่ว่าเขาเป็นรถ ที่แบบว่าขับง่าย ขับง่ายครับ แล้วก็ ทัศนวิสัย มองง่ายมาก กระจกมองข้างบานใหญ่มากนะฮะ มองง่ายบานใหญ่ กระจกหน้ากระจกมองหลังมองชัดเจนแล้วมองเคลียร์ด้วย มุมอับแทบจะไม่มีเลยนะครับ และอีกอย่างที่ผมชอบก็คือ ราคาเขา ไม่ได้แบบ แพงนะครับ ก็คือที่ประมาณเก้าแสน นิดๆเองนะฮะแล้วก็เป็นรถผมว่าเป็นรถครอบครัวได้นะเขามีเจ็ดที่นั่ง ภายในโดยสารสบาย พูดได้เลยครับว่าโดยสารสบายมาก ไม่ว่าจะ แฟนนั่งนะครับ หรือมีลูกนะฮะหรือมี คนแก่นั่งไปด้วย ผมการันตีได้เลยว่านั่งสบายมาก อันนี้ก็ลองลองตัดสินใจดูนะครับ แล้วก็ ถ้าอยากรู้ feeling ว่า รถเขาเป็นยังไงนะครับ ก็ ลองมาขับที่โชว์รูมได้นะฮะ โอเคนะครับ เราก็กลับมาถึงที่โชว์รูมเป็นที่เรียบร้อยนะฮะก็ก็วิ่งเส้นรามคำแหงครับ ตัดเข้า ศรีนครินทร์นะฮะแล้วก็ไปกลับรถตรงแถวหน้าซีคอน กลับมานะครับเป็นสภาวะความเร็วรถจะอยู่ที่ตั้งแต่ติดเลยฮะติดหนักๆจนถึงไปแบบระยะที่แบบปะปลายบ้าง แล้วก็ระยะที่แบบ โฟแล้วบ้างนะครับ ก็ อัตราการกินน้ำมันอยู่ที่ สิบแปดจุดเก้า กิโลเมตรต่อลิตรนะฮะอ่า สิบแปดจุดเก้า กิโลเมตรต่อลิตร ใน สภาพการใช้งานที่แบบในเมืองนะครับ ในเมือง สิบแปดจุดเก้า กิโลเมตรต่อลิตร ก็เป็นตัวเลขที่ผมก็คิดว่าดีดีเลยนะครับ ดีเลยนะครับ ก็ ประหยัดนะครับ ขับหนึ่งอะประหยัด ด้วยคำว่า เอช อี วี ครับ ก็คือเขาประหยัดประหยัดและหนึ่ง สองขับง่ายนะครับ กระจกทุกบานมองเคลียร์ทุกบานนะครับสามนั่งสบาย confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์ใครนั่งไม่สบาย เดินมาผมที่โชว์รูมได้เลย ผมการันตีเลยว่านั่งสบายมาก แล้วก็ การนั่งโดยสารเบาะตัว interior เบาะต่างๆ นั่งสบาย เดินทางไกลสบายแน่นอนนะครับ แล้วก็ รถมีความสูงขึ้นมาจากรถอ่าซีดานทั่วไป นะครับ ซึ่งผมก็คิดว่าน่าจะ ลุยได้ในประมาณหนึ่งนะครับ ประมาณหนึ่งเลย หรือ ยิ่งช่วงนี้ก็คือน้ำท่วมขังนะครับ ก็ ไปได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ ลองดูครับ อยากรู้ว่ารถขับแบบไหน บางที ท่านอาจจะดูอยู่แล้ว ไม่ get ไม่อิน feel แบบว่า เฮ้ย feel เป็นยังไง ยังไงวะ อะไรอย่างเงี้ย ลองครับ ลองมาขับดู หรือไม่ก็ลองติดต่อที่ปรึกษาการขายครับ หรือน้องเซลล์ของทาง Mitsu RMA ได้นะครับ มีสามสาขานะฮะ ลองดูครับ เผื่อท่านอยากทดลองขับก่อน แล้วก็พาคนรู้ใจพาคนในครอบครัวนะครับ คือมานั่งดูแล้วก็ test drive ดูได้นะครับ หรือไม่สะดวกมา เดี๋ยวเรามีบริการเอารถไปให้ท่าน test ถึงที่ที่ท่านอยู่เลยนะครับ ยังไงก็วันนี้ผมได้ตอบโจทย์แล้วคำว่ารถ Xpander กินน้ำมัน ผมขับในเมืองเมื่อกี้อย่างที่ท่านเห็นแล้วครับ อยู่ที่ สิบแปดจุดเก้า กิโลเมตรต่อลิตร confirm นะฮะ สิบแปดจุดเก้า กิโลเมตรต่อลิตร ประหยัดอย่างนี้ ผมก็คิดว่าถ้าไปไกลๆอ่ะเออ ถ้ามันไกลกว่านี้ผมคิดว่าก็น่าจะประหยัดกว่านี้แหละ ไว้เดี๋ยวเป็นสักคลิปใดคลิปหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมจะพาขับไประยะไกลๆ ขับขึ้นเขาขึ้นดูว่า Mitsubishi Xpander ไปได้ไหม ขึ้นเขาใหญ่ไหวหรือเปล่าอ่า กดคอมเมนต์ไว้ครับ เดี๋ยวผมพาไป ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝาก Mitsu RMA ด้วยนะครับ สวัสดีครับ